โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เอ่อ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Asriel เอง หลังจากคลิปที่แล้วที่ปล่อยไปก็ เป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าภูมิใจ ที่ผมสามารถทำแอนิเมชันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมสามารถทำแอนิเมชันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคำว่า คอม ผมไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์ และโน้ตบุ๊ก ผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นานาที่ อย่างอื่นนอกจากโทรศัพท์ เพราะว่าผมใช่ ผมทำแอนิเมชันด้วยโทรศัพท์ ทุกคนอาจจะ พูดว่า โธ่ ทำในโทรศัพท์มันจะทำได้ยังไง ทำได้สิครับ จากหลายๆคลิปที่ผมไปหามาเนี่ย คลิป หลายคลิปเนี่ยบอกว่าโทรศัพท์สามารถทำแอนิเมชันได้เหมือนกัน เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยก็เป็นเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถึงแม้มันจะไม่ แบบหน้าตาคล้าย หรือไม่คล้ายกับคอม ถึงแม้หน้าตามันจะไม่เหมือน โน้ตบุ๊กหรือคอม แต่มันก็ใช้เป็นอุปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งก็ อืม ผมคิดว่านะ ถ้าคุณพยายามเนี่ย คุณก็สามารถทำแอนิเมชันได้ ผมแนะนำให้ใช้แอปอะไรวะ ช่างมันเถอะ ก็น่าจะเขียนว่าแอปทำแอนิเมชันที่แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์แค่ตัว K แล้วคุณก็จะเห็น เอ่อแอปพลิเคชันที่หน้าตาเขียนว่า K และเป็นแอปพลิเคชันสีส้มๆ ส้มๆ เหมือนการทำแอนิเมะแล้วพอกดเข้าไป แล้วคุณก็จะเจอการทำแอนิเมชัน ของ โฆษณา และคุณก็สามารถทำได้แบบ easy easy โดยที่ไม่ต้องมีใครสอน คุณก็ทำได้ ผมว่านะ ถ้าคุณพยายามเนี่ย คุณก็สามารถทำแอนิเมชันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร หรืออาจจะไม่ต้องพึ่งสมองเลยก็ได้ ก็แค่ใช้ภาพซ้ำๆ ซ้ำๆไปเรื่อยๆ เหมือนการรีไซเคิลนั่นแหละ อย่างผมทำในตอนนี้ไงล่ะ คลิปนี้จะสั้น คลิปนี้จะยาวกว่าคลิปที่แล้วหน่อย เพราะว่าเป็นคลิปใหม่ และเป็นคลิปที่ผมได้รับ เอ่อ ประสบการณ์การทำแอนิเมชันมาแล้ว ความจริงผมก็ได้รับการประสบการณ์ทำแอนิเมชันมานานแล้วล่ะ แต่ ยังไงล่ะ เพราะตอนนั้นอะผมไปโหลดแอป หนึ่งใน เอ่อ โน้ตบุ๊กของผม เป็นแอปทำแอนิเมชันชื่อ ชื่ออะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์ นะ พึ่งคอมเมนต์อย่างเดียว <laughs> โอเค ต่อ ประมาณว่าการทำแอนิเมชันเนี่ย ถ้าผมพูดเป็นขั้นๆตอนเลยก็ได้ ขั้นตอนแรกคือการวาดรูปจากแอปที่เขียนว่า ไอ พี เป็นแอปวาดรูปที่มันจะมีสองแบบ คือแบบที่ไม่ต้องเสียตังค์กับแบบที่เสียตังค์ จะใช้แบบไหนก็ได้ ถ้าทำถ้าอยาก ถ้าอยากนะ แอป ไอ พี ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแอปวาดรูป แล้วผมก็ดาวน์โหลดรูปภาพมาลงแบบนี้ยังไงล่ะ ผมเลยไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องวาดรูปหลายๆรูป แค่ใช้รูปซ้ำๆ เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย แค่ถ้าคุณอยากจะทำแอนิเมชันจริงๆอะ บอกเลย มัน easy มากๆ ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดว่ามันต้องแบบทำนู่นทำนั่นทำนี่ ต้องตัดต่อ ต้องทำอะไร ต้องตัดต่อ ไม่ใช่ครับ คุณก็แค่พยายามและพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วคุณก็จะทำได้เอง คุณไม่ต้องพึ่งใคร คุณไม่ต้องพึ่ง คุณไม่ต้องพึ่งครู คุณก็ทำได้ คุณไม่ต้องมีคนสอน คุณก็ทำได้ คุณแค่เชื่อมั่นในตัวเอง โอเค พูดเหมือนประโยคเท่ๆ แต่ความจริงก็ <laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปแล้วกันว่า ปกติพูดอะไร พูดอะไรที่มันไม่เป็นประโยคเท่เลย <laughs> ก็ วันนี้มาทำแอนิเมชันเพราะอะไรน่ะเหรอ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายๆช่องอย่างคุณเลียวพีท คุณ Afterwords คุณนมสด หรือว่าพี่เลมอนเลมก็ขอขอบคุณคลิป คลิป เอ่อ ช่องพวกนี้ด้วยนะ ช่องของพวกพี่ด้วยนะครับ ถ้าพวกพี่ดูอยู่ก็ขอขอบคุณ แต่ตอนนี้ผมได้ทำแอนิเมชันจากแรงบันดาลใจ ถ้ามีแรงบันดาลใจคุณก็ทำได้ คุณแค่พยายาม ถ้าคุณไม่พยายามคุณก็ ความจริงนะ คุณเริ่ม คุณต้องเริ่มจากการทำ YouTube ปกติ คือการเปิดหน้า ให้มันมีประสบการณ์ก่อน แล้วค่อยมาทำเล่นเกม ทำเล่นเกมเสร็จ พอคุณได้ประสบการณ์การพากย์แล้ว คุณก็จะทำสามารถทำแอนิเมชันได้ เพราะว่าแอนิเมชันต้องฝึก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณต้องมีประสบการณ์การวาดรูป ทำให้คุณวาดรูปสวยก่อน ถ้าคุณวาดรูปไม่สวยมันก็จะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม อืม ใช่ มันจะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งแน่นอน ถ้ามันออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ คุณจะไม่ค่อยมีคนกดซับสักเท่าไหร่ อืม และ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปนี้น่าจะยาวมากๆ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาที เออ เดี๋ยว <laughs> มันก็ปกตินี่ มันไม่เห็นมีอะไรแปลก ผมคิดว่าการทำแอนิเมชันมันสนุก ผมเลยมาลองทำ ถ้าคุณคิดว่าการทำแอนิเมชันมันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องคิดใหม่ คุณเคยไหมครับว่าคุณ โอเค เราลองเปลี่ยนเรื่องกันไหม คุณเคยไหมตอนที่คุณ คุณรู้ประโยชน์ของนิ้วก้อยเท้าไหม ประโยชน์ของมันก็คือมีสองอย่าง คือ อย่างแรก อืม เอาไว้ให้นิ้วอื่นๆเนี่ย มันไปโดนแล้วมันก็เกิดแผล ส่วนประโยชน์ที่สองก็คือเอาไว้ชนขอบ ขอบโต๊ะขอบ ขอบ ตู้ขอบเตียงขอบนู้นขอบนั้นขอบนี้อะไร อะไรก็ <laughs> แล้ว ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่าผมเจอประจำ แถมไม่ได้เจอแค่นิ้วก้อยด้วยนะ เจอทุกนิ้ว อืม เออ ผมเจอทุกนิ้ว ตั้งแต่นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ถึงแม้จะเป็นนิ้ว นิ้วมือมันก็ เป็น ทำไมผม แล้ว ทำไมผมถึงใช้ตัวละครเดิมๆ ท่าเดิมๆ ขยับแค่ปาก ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะว่า ถ้าผมทำเยอะๆ โทรศัพท์ผมก็จะเต็มง่าย ง่ายมากๆ อืม พูดมานานๆ มันก็ยังไม่ถึงสิบนาที ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็เป็นแอนิเมชันเล่าเรื่องแล้วนี่ ก็ทำไปเรื่อยๆก็ดี แล้วคุณเอเคต้ากับคุณนายเอ็ก เอ้ย คุณเอเคต้า ถ้า คุณคิดว่าผมทำไม่ได้ ตอนนี้ เอ้ย ซานต้า ถ้าซานต้าดูอยู่ ถ้าซานต้าคิดว่าเขาทำไม่ได้ บอกเลยนะ ตอนนี้เขากำลังทำแอนิเมชันอยู่ และ บอกให้เลยไม่มีอะไรทำไม่ได้ ฮึ ไม่มีอะไรทำไม่ได้ แฮ่ๆๆ ผมอยากทำแอนิเมชัน ผมก็ทำได้ ฮึ ใช่ไหมก้าว เออ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม พูดผิดพูดผิด เพราะว่าผมเล่นกับเพื่อน ตอนนั้นน่ะ ผมอยากจะทำแอนิเมชัน เพื่อนก็รบกวน การทำแอนิเมชันของผม ผมเลยยกเลิกไปตั้งแต่กลางคัน และ ผมก็ หยุดทำแอนิเมชัน แล้วไปดู ว่ามันทำยังไง ผมก็ไปเจอช่องหนึ่ง ชื่อช่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เขานั้นได้สอนการทำแอนิเมชัน ไม่ใช่สอนสิ สอนโหลดแอปทำแอนิเมชัน พอผมโหลดแอปมาแล้วผมก็ทำเป็นเลย โดยที่ไม่ต้องมีใครสอน อืม ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ก็ อืม คลิปนี้มีความยาวอยู่ประมาณ สิบสองจุดยี่สิบสองจุดห้าร้อย ก็ประมาณ สิบสอง นาที จุดยี่สิบสอง วิ จุดห้าสิบเสี้ยววินาที ผมรู้ได้ยังไงน่ะเหรอ ผมเรียนเลขไม่ค่อยเก่งหรอก แต่เพราะว่าการทำแอนิเมชันของผมในตอนนี้มันบอกเวลา ผมเลยสามารถรู้ได้ว่าการทำแอนิเมชันนั้น มันจะบอกเวลา และคุณก็จะรู้ภายในตอนนี้ ถ้าคุณภายในเวลาที่กำหนดตอนนี้ ถ้าคุณมีอะไรจะทำคุณทำก่อนเลย เพราะว่า ก็ไม่รู้ทำไม แต่ผมคิดว่าการทำแอนิเมชันในครั้งหน้าอะ ต่อๆไปของผมมันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คนเราต้องพัฒนา แต่ช่องผมก็ไม่พัฒนาอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> ช่างมันเถอะ ช่างเรื่องช่อง ตอนนี้ผมก็บันทึกมาถึงได้ในเวลา สิบ นาทีแล้ว ก็เหลืออีกสองนาทีก็จะหมดเวลาละ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะให้คุณ อีซินา เอ็กซ์ ดี เนี่ย บางทีเขาก็อาจจะปรากฏตัวขึ้นมาได้ เดี๋ยวปรากฏตัว ใช้คำว่าปรากฏตัวเลยเหรอ ก็เขาอาจจะมาพากย์ด้วย ก็อดทนรอเพราะว่าบางทีเขาก็ลืมบท และผมก็เหมือนกัน บางทีผมก็ลืมบท คือประมาณว่าแบบถ้าผมตัดคลิปไปอะ แสดง แสดงว่าผมจะคุยกับเพื่อนในแป๊บนึง แล้วทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะผมจะพูดไม่รู้เรื่องยังไงล่ะ แล้วท่านผู้ชมก็ไม่ต้องด่า เพราะผมให้เหตุผลมาแล้ว ว่าผมลืมบท มันเป็นได้ มันเป็นได้ และผมลืมเขียนบทด้วย ผมพูดไปตรงๆตรงๆ ถึงแม้มันจะเป็นวิธีการที่ผิด แต่มันก็เป็นวิธีการของผม ผมคิดว่าการใช้วิธีการของตัวเองนั้นมันดีที่สุดละ พูดประโยคเท่ แต่ถ้าผมได้เล่นเกม ประโยคผมจะเปลี่ยนไปทันที เป็นยังไงก็ไปย้อนกลับไปดู ตอนที่ผมเล่นเกม และอย่าลืมติดตามช่องอีกสามช่องที่ผมสร้างเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย